สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกเช้ากับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า อย่าให้อดีตขวางทางสู่อนาคต อย่าให้น้ำลายบางหยด ทำลายอนาคตตัวเรา ทุกท่านครับมีผู้คนมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของอาจารย์หน่องก็เคยเป็นในอดีตครับ นั่นคือการไม่ยอมปล่อยวาง บางครั้งก็มีการปรุงแต่ง เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในแง่มุมที่ไม่ดีนัก รวมถึงการไม่ยอมสลัดเรื่องราวที่มันไม่ได้สร้างสรรค์ ที่สำคัญคือ การนำ เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มาเป็นต้นเหตุมูลเหตุและสาเหตุที่จะขวางทางในการก้าวเดินไปสู่อนาคต ในบางครั้ง ก็มีการฟังคำคนที่คอยห่วงใย มากจนเกินไป ก่อให้เกิดความเชื่อมั่น ในตัวเองครับ ทีนี้ในยุคปัจจุบัน โลกของเราหมุนเร็วแรง การเจริญเติบโตแรงเร็ว การแข่งขันต่างๆเร่งรีบนะครับ เรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้ปลุกเรา ทีนี้ย้อนกลับมายังตัวเรานะครับตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องก็มาถามตัวเราเองว่า เฮ้ย เราต้องก้าวเดินไปสู่อนาคตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นเรื่องราวในอดีตเนี่ย ถ้ามันสร้างสรรค์ก็นำมา เพื่อปรุงเพื่อปลุกให้จิตใจเราเติบใหญ่ แต่ถ้าหากว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลยอ่ะมันทำให้เราท้อแท้ห่อเหี่ยว เราจะนำมันเข้ามาขวางทางทำไม ในขณะเดียวกันบางครั้งเราฟังคำคนมากจนเกินไปจนขาดความเชื่อมั่นนะครับ ก็เลยมีความคิดขึ้นมาซึ่งจริงๆคำเหล่านี้มาจากคำของครูบาอาจารย์นะครับว่าไหนๆเราจะก้าวเดินแล้วเนี่ยเราอย่าให้อดีตมาขวางทางสู่อนาคตได้ไหมนั่นก็คือไม่ต้องไปคิดลบเรื่องราวที่มันผ่านพ้น แล้วก็อย่าให้น้ำลายบางหยดมาทำลายอนาคตตัวเราก็คือว่าไอ้ฟังคำที่มันไม่ดีไม่โอเคเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเดียวใช่ไหมครับดังนั้นครับเมื่อเราคิดได้ดังนี้แล้วเราเริ่มปล่อยวางครับเราไม่ปรุงแต่งเรื่องราวที่ผ่านมาสลัดเรื่องราวที่ไม่สร้างสรรค์ให้ขาดกระเด็นนะครับจากนั้นครับเราก็สร้างแรงบันดาลใจด้วยการดูตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จหากใครชื่นชมนะครับก็มีพลังมีกำลังใจ หากใครติฉินนินทาก็ไม่นำมาอะไรมากมายแต่ถ้าตักเตือนนะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องนำมาฉุกคิดเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมันดีขึ้นครับเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองให้ทรงพลังและก้าวเดินต่ออย่างทรนงเห็นไหมครับอนาคตอยู่แค่เอื้อมนะฮะแต่จริงๆเราจะมีอนาคตหรือไม่เรายังไม่รู้เลยพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบดังนั้นทำในวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าให้เรื่องราวอะไรบางอย่างมาทำให้เราต้องหยุดลงนะครับทุกท่านครับขอให้มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ